เรียนท่านที่เคารพและมิตรสหายทุกท่านครับ ผมพลตรีดร.อนุชาติ บุนนาค วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ 11 กันยายน 2568 ครับ ผมก็ติดตามข่าวสารเกี่ยวกับประเทศเนปาลมาตั้งแต่ 2 วันก่อน ด้วยความเศร้าสลดรันทดใจ ประเทศที่เคยเป็นแหล่งเจริญรุ่งเรืองของพุทธศาสนา ปัจจุบันนี้ พุทธศาสนาล่มสลายไปหมดแล้ว ทั้งในเนปาลและในอินเดีย แต่กำลังจะไปเจริญงอกงามที่ยุโรปอเมริกา ต่อมาพม่าก็เรียกได้ว่ามีความเจริญมั่นคงในพุทธศาสนาเหนือกว่าประเทศของเรามากมายนะครับ ไม่ว่าพม่าจะรบราฆ่าฟันกันเพียงใด แต่สิ่งหนึ่งที่จะต้องยอมรับก็คือการศึกษาทางด้านพุทธศาสนาก้าวหน้ามาก และในหลายๆด้านก็เหนือชั้นกว่าเมืองไทยอย่างเทียบกันไม่ได้ ผมมีประสบการณ์ไปประเทศเนปาลมา2 ครั้ง ที่จริงแล้วในภาพรวมเนี่ย ภาพลักษณ์ของเนปาลในสายตาของผมก็คือเป็นประเทศที่ด้อยพัฒนา สกปรก โสโครก แล้วก็ขาดความเจริญ แต่เขามีประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน ถึงแม้พุทธศาสนาจะล่มสลายไปหมดแล้วในเนปาล แต่ก็มีสิ่งที่น่าศึกษา แล้วก็มีสถานที่สำคัญในโลกก็คือเทือกเขาหิมาลัย ยอดเอเวอเรสต์ คนที่จะไปปีนยอด K2 เทือกเขาเอเวอเรสต์นั้นก็ต้องขึ้นทางเนปาลทั้งนั้นนะครับ ดังนั้นก็ถือได้ว่านับว่ามีบุญพอสมควรที่ได้ไปพื้นที่นั้น ครั้งแรกก็ไปในหน้าที่ราชการ ผมมีโอกาสไปพักแรมที่ตีนเขาหิมาลัย อากาศหนาวจัดมาก จำได้ว่าเครื่องทำความร้อนของเขาเป็นแบบใช้แก๊ส เวลาจุดขึ้นมาเนี่ย ก็ทำให้ตะแกรงเหล็กร้อนแดงขึ้นมาสว่างจ้าเลยครับ ผมก็ไม่เคยเห็นเครื่องทำความร้อนแบบนี้มาก่อน นอนไปก็เสียวไปเพราะว่าบางทีเรานอนดิ้น ถ้าเกิดถีบผ้าห่มหรือว่าหมอนเข้าไปโดนไอ้เครื่องนี้ก็คงจะถูกไฟคลอกตายแน่นอน แล้วก็ไม่มีโอกาส พักกับรูมเมท ท่านคือท่านสมเกียรติบุญชู ขณะนั้นท่านเป็นรองเลขาธิการ สำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติ ก็อยู่ด้วยกันหลายวันที่ตีนเขาเอเวอเรสต์ ได้มีโอกาสไปสถานที่สำคัญสำคัญหลายหลายแห่ง ซึ่ง ส่วนใหญ่ก็ถูกทำลายไปหมดแล้วจากแผ่นดินไหวเมื่อหลายปีก่อนครับ เนปาลเป็นประเทศเล็กๆ อยู่ท่ามกลางมหาอำนาจสองชาติ ก็คือจีนและอินเดียซึ่งมันไม่ถูกกัน จีนก็ต้องการให้เนปาลเป็นคอมมิวนิสต์ เพื่อจะได้ใช้ ในการที่ขยายอิทธิพลเข้ามา ประชิดชายแดนอินเดีย ซึ่งก็มีการรบราฆ่าฟันกันระหว่างจีนกับอินเดียเนี่ยเกิดขึ้นอยู่เป็นประจำ เพราะปัญหาเรื่องเส้นเขตแดน ส่วนในภูฏานนั้นเขายึดมั่นในพุทธศาสนามาก แม้จะเป็นประเทศเล็กนิดเดียวประชากรไม่ถึงล้าน แต่ว่า คอมมิวนิสต์จีนไม่สามารถจะแทรกแซงเข้าไปในประเทศภูฏานได้ ตรงกันข้ามกับในประเทศเนปาล ก็พยายามแผ่อิทธิพลเข้าไปปลุกปั่นประชาชนเนปาล ให้ล้มล้างรัฐบาลกษัตริย์ แล้วก็สถาปนาระบอบคอมมิวนิสต์ขึ้นมา ซึ่งต่อมาก็ประสบความสำเร็จ จากเหตุการณ์การสังหารหมู่ ในปีคริสตศักราช 2001 20 กว่าปีมาแล้วนะครับ ตั้งแต่ อดีตจนถึงปัจจุบัน เนปาลเป็นประเทศที่ล้าหลังมาโดยตลอด แม้แต่ในย่านการค้าตอนกลางคืนที่กรุงกาฐมาณฑุ เราลงมาเดินดูของดูสภาพภูมิประเทศ ก็เรียกได้ว่า ลำบากเพราะว่าฝุ่นเยอะมาก เป็นประเทศเดียวครับที่ผมต้องพกยาหยอดตา น้ำตาเทียมไปด้วย ผมก็สงสัยครั้งแรกที่ไปก็เพิ่งเจอฝุ่นเยอะขนาดนั้น ก็ถามว่าทำไมมันฝุ่นเยอะอย่างนี้ล่ะ คนที่นั่นเขาก็บอกว่ารัฐบาลมันไม่มีกระตัง เขาก็ ทำการกวาดถนนแค่อาทิตย์ละครั้งหรือสองครั้งเท่านั้น แล้วก็คงจะเป็นเพราะภูมิประเทศของเขามีฝุ่นด้วย ร้านค้าข้างทางก็เป็นตึกแถวเล็กๆ เนื่องจากไฟฟ้ามันไม่เสถียร ไว้ใจไม่ได้ ร้านต่างๆก็จะมีเครื่องปั่นไฟของตนเอง ก็ได้ยินเสียงเครื่องปั่นมาก้องถนนทีเดียว แล้วเขาก็มีไฟแค่ดวงสองดวงปั่นไป เพราะเขาไว้ใจ ไฟของหลวงไม่ได้ ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวก็จะมีคนที่ นิยมชมชอบประวัติศาสตร์ แล้วก็พวกที่ไปปีนเขาเท่านั้น นักท่องเที่ยวที่ต้องการความสะดวกสบายก็จะไม่ไปเนปาลครับ เพราะว่ามัน ล้าหลังจริงๆ ผู้คนก็ ฐานะก็ต่ำทางด้านเศรษฐกิจ แล้วก็ยังมี ลักษณะปัญหาทางด้าน โภชนาการด้วย นอกโรงแรมเราก็ไม่กล้าจะกินอะไร ส่วนใหญ่ก็จะกินในโรงแรมซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยว เมื่อกี้บอกแล้วว่าผมไปพักโรงแรมที่ตีนเขาหิมาลัย ซึ่งมันไม่ได้อยู่ในกรุงกาฐมาณฑุนะครับ ที่กรุงกาฐมาณฑุผมก็พักที่นั่น 2-3 คืน แล้วก็ไปที่ตีนเขาหิมาลัย ก็โรงแรมก็ค่อนข้างสะดวกสบาย อย่างที่บอกว่า มีเครื่องทำความร้อนที่ใช้แก๊ส น่ากลัวมากยังนึกถึงได้จนทุกวันนี้ ไม่เคยเจอเครื่องแบบนี้ที่ไหนมาก่อนเลยในโลก ก็เห็นครั้งเดียวที่เนปาลนี่แหละครับ ความทรงจำเกี่ยวข้องกับเนปาล ที่ฝังอยู่ในใจก็คือเรื่องการสังหารหมู่ ราชวงศ์เนปาล ที่จริงแล้วเนี่ยอย่าเทียบสถาบันกษัตริย์ของแต่ละประเทศว่าเหมือนกันนะครับ ไม่มีประเทศใดเหมือนกันเลยครับ อังกฤษก็แบบหนึ่ง สวีเดนก็แบบหนึ่ง เนปาลก็แบบหนึ่ง ซาอุดิอาระเบียก็อีกแบบหนึ่ง ดังนั้นอย่ามาเหมาเข่งว่าสถาบันกษัตริย์ที่นู่นจะเหมือนที่นี่ไม่ใช่ เนปาลเขาก็สืบเชื้อสายราชวงศ์มาเป็นเวลาหลายร้อยปีเหมือนกัน แต่ก็มาสิ้นสุดอายุของพระเจ้า พิเรนทรา เมื่อปี 2001 เนี่ย ในภาพนี้ก็จะเป็นราชวงศ์ของเนปาล ซ้ายมือสุดก็คือเจ้าชายดิเพนทรา ผู้นี้นะครับที่ฆ่าพ่อฆ่าแม่ ฆ่าพี่น้องไป ตายและบาดเจ็บเกิน 20 ศพ ดิเพนทรา เมื่อสังหารพระเจ้าพิเรนทราแล้ว ตัวเองก็ ยิงตัวหวังจะให้ เป็นการฆ่าตัวตาย แต่ก็ไม่ตาย พอไม่ตายก็ต้องไปอยู่โรงพยาบาล ปรากฏว่าตามหลักการกฎมนเทียนบาลของเนปาล เมื่อกษัตริย์ สวรรคตไป เจ้าชายก็ขึ้นมาเป็นกษัตริย์แทน ดังนั้น ดิเพนทรา ซึ่งฆ่าพ่อของตัวเองก็คือกษัตริย์พิเรนทรา ขณะที่ยัง รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลจากการบาดเจ็บสาหัสโดยการใช้ปืนยิงตนเองนั้น ก็ได้รับการสถาปนาขึ้นมาเป็นกษัตริย์แทนบิดาที่ถูกตัวเองฆ่าตาย แต่ก็อยู่ได้แค่3 วัน ก็เปลี่ยนภพไป ตอนที่เขาสังหารหมู่ในราชวงศ์นั้นน่ะ เขาซุกซ่อนปืนกลเข้าไปโดยหวังว่าจะฆ่าล้างตระกูลจริงๆ ได้ข่าวว่าดิเพนทรา เป็นเจ้าชายที่มั่วยาเสพติด แล้วก็เอาแต่ใจตนเอง ช่วงเวลานั้นเขาไปติด สตรีนางหนึ่งซึ่งอยู่ในตระกูลขุนนาง ก็คือรานา เจนี่ลานาเนี่ยเป็นธิดาของเสนาบดีหรือว่า ข้าราชการ ที่รับใช้ราชวงศ์แต่ว่ามีอำนาจมากทีเดียว ทางราชวงศ์ก็ไม่ค่อยชอบรานา แต่ดิเวนทราก็อยากจะฝืน ก็ไปขอพระราชบิดา ขออภิเษกสมรสกับ เดฟยานีรานาก็ได้รับการปฏิเสธ ก็เก็บความโกรธแค้นไว้ในใจ ต่อมาเมื่อมี พระราชพิธีสำคัญ ก็เสพน้ำจันทร์ดื่มเหล้าจนเมามาย วางแผนเอาปืนกลซ่อนเข้าไปในท้องพระโรง เมื่อได้จังหวะก็กราดยิง พระราชบิดา พระราชมารดา น้องสาวและญาติพี่น้อง ทั้งตายและบาดเจ็บเกิน 20 คน ผู้คนพอทราบข่าวก็โกรธแค้น แล้วก็มีความหวาดระแวงว่า ผู้ที่ให้ท้าย เจ้าชายดิเพนทรา ก็คืออาของตนเอง อาของดิเพนทรา ก็คือน้องของพระราชา ชื่อขยาเนนทรา โดยขยาเนนทราเนี่ยหวังจะเป็นกษัตริย์แทน ก็ยุแย่หลานให้ไปฆ่าพ่อ แต่ปรากฏว่า ก็มีการจลาจลกัน ผู้คนก็โกรธแค้น เมื่อกี้นี้ผมเล่าแล้วว่าไอ้จีนเนี่ยมันก็เสี่ยมสอน ให้มีการจัดตั้งกลุ่มนิยมเมาอิสขึ้นมาในเนปาล พวกนี้คือนิยมระบอบคอมมิวนิสต์สายจีน เพราะจีนต้องการจะมีอิทธิพลในเนปาลเพื่อเข้ามาประชิดชายแดนอินเดีย พวกคอมมิวนิสต์เมาอิสต์ ก็พากันก่อจลาจล เกิดเป็นสงครามกลางเมือง และในที่สุดก็ล้มล้างราชวงศ์เนปาลจนหมดสิ้น สถาปนาระบอบสาธารณรัฐขึ้นมา ไอ้พวกเมาอิสนี่ เป็นต้นแบบของไพร่แดงในเมืองไทยครับ ท่านที่มีอายุหน่อยเด็กๆคงไม่รู้เรื่องอะไรหรอกครับ การจลาจลตั้งแต่ปี 52 53 และมีการจัดตั้งหมู่บ้านเสื้อแดง ผมเชื่อว่าท่านที่มีอายุสัก 40 คงจะจำได้ดี ขณะนั้นน่ะไอ้กังฉินชั่วที่ติดคุกคลองเปรมอยู่ในขณะนี้ ก็ปลุกปั่นผู้คน โดยอาศัยเครื่องมือสื่อสารมวลชนในยุคนั้น นั่นก็คือสถานีวิทยุท้องถิ่น หรืออีกชื่อหนึ่งว่าสถานีวิทยุชุมชน เขาขณะนั้นมันไม่มีอินเทอร์เน็ต แต่มีความจำเป็นที่จะต้องถ่ายทอดข่าวสารต่างๆให้คนในจุดต่างๆรู้ ปัญหามันอยู่ที่ว่าคลื่นวิทยุมันมีจำกัด ถ้าหาก พื้นที่นี้ใช้คลื่นวิทยุแรงๆ พื้นที่อื่นก็ใช้คลื่นเดียวกันไม่ได้ ดังนั้นหลักคิดก็คือว่าเพื่อให้เป็นการสื่อสารระหว่างชุมชนเล็กๆ ก็ให้จัดตั้งสถานีวิทยุชุมชนโดยจำกัดความแรงของกำลังส่งวิทยุ ดังนั้นสองพื้นที่ที่อยู่ห่างไกลกันก็สามารถใช้คลื่นวิทยุคลื่นเดียวกันได้เพราะว่ามันไกลกันมันไม่ทับกัน นั่นก็คือแนวความคิดของการจัดตั้งวิทยุชุมชนขึ้นมาในเมืองไทย นี้ไอ้กังฉินชั่ว ก็ได้ที มันต้องการปลุกปั่นคนโง่ๆที่อยู่พื้นที่ห่างไกล มันก็ควบคุมสถานีชุมชนแล้วก็เอาวิทยุไปแจกชาวบ้าน ทำการปลุกปั่นต่างๆนานา เพื่อให้ผู้คนเนี่ยเกลียดชังสถาบันกษัตริย์และระบอบการปกครองของไทยเลียนแบบพวกเมาอิสในเนปาล นอกจากนี้ก็ยังลอกมาอีกแบบนึง คือหมู่บ้านเสื้อแดง หมู่บ้านเสื้อแดงเนี่ยก็คือการที่มันลอกมาจากเนปาลโดยตรง เนปาลก็มีการจัดตั้งหมู่บ้านเสื้อแดงมาก่อนหน้าไอ้ไพร่แดงเมืองไทยนานหลายสิบปี ในการที่จะประกาศพื้นที่ที่จะต่อต้านสถาบันกษัตริย์ ไอ้ไพร่แดงไอ้กังฉินชั่วก็ลอกเข้ามาครับไม่ได้มีความคิดอะไรหรอก ก็จัดตั้งหมู่บ้านเสื้อแดงขึ้นมา ท่านที่มีอายุ40ผมเชื่อว่าท่านจำได้แน่นอนตอนนี้หายบ้ากันไปหมดแล้ว แต่เรื่องเหล่านี้ถ้าไม่ศึกษาประวัติศาสตร์เราจะไม่รู้หรอกครับว่า สิ่งที่ไอ้ไพร่แดงมันทำที่ไอ้กังฉินมันปลูกปั่นนั่นน่ะมันลอกวิธีการ มาจากการจัดตั้งกลุ่มก่อการร้าย ในเนปาลภายใต้การสนับสนุนของประเทศจีน ในที่สุดเนปาลก็โค่นล้มราชวงศ์ลงไปได้ แต่ก็ปกครองมาอย่างกระท่อนกระแท่น เพราะว่านักการเมืองส่วนใหญ่ก็จะชั่วทั้งนั้นก็เหมือนกับในเมืองไทย แต่สถาบันกษัตริย์ตรงกันข้ามเพราะว่า สถาบันกษัตริย์ เป็นกลุ่มผู้ที่บุกเบิก หักร้างถางพงสร้างบ้านแปลงเมืองขึ้นมา ก็มีความผูกพัน แล้วก็ พื้นที่ต่างๆก็ขึ้นอยู่กับสถาบันพระมหากษัตริย์ท่านจะไปโกงเงินตัวเองทำไม แต่นักการเมืองไม่ใช่เพราะมันมาแล้วมันก็ไป มันก็กอบโกยท่านดูอย่างกังฉินไทย ที่เพิ่งเข้าคุกไปเมื่อ2 วันนี้แหละครับ ความสารเลวชั่วร้ายของมันเนี่ยได้รับการพิสูจน์อย่างชัดเจนไปทั่วโลกแล้ว ก็มีแต่ไพร่แดงโง่ๆเท่านั้นแหละที่ไม่รู้ภาษีภาษาอะไรทั้งสิ้นเพราะถ้าหากไม่โง่และไม่ชั่ว ก็เป็นไพร่แดงไม่ได้เขาไม่รับสมัครครับ ตัวแบบของเนปาลเป็นต้นแบบของไอ้กังฉินไทยที่ใช้ในการปลุกปั่นทำลายล้างประเทศชาติและต่อมา สารเลวสามกีบ ก็ใช้อีกโมเดลหนึ่งซึ่งได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกา ในการทำลายล้างสถาบัน และสถาบันหลักของชาติทั้งหลายเช่นเดียวกัน เพื่อต้องการสนอง ความต้องการของนายมันก็คือสหรัฐอเมริกา ในการเข้ามามีอิทธิพลเหนือประเทศไทยอันเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญในทะเลจีนใต้ สิ่งเหล่านี้บอกเราหลายประการ สิ่งที่ผมเสียดายก็คือว่า ในสมัยองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าไม่มีประเทศเนปาลไม่มีประเทศสิกขิมภูฏานไม่มีประเทศอินเดียหรอกครับ ก็อยู่กันเป็นเมืองเมืองแต่พื้นที่ในแถบอินเดียและเนปาลนั้น เป็นพื้นที่ที่ศาสนาพุทธเคยมี ผู้คนศรัทธานับถือมากที่สุดแต่ศาสนาพุทธนั้นเป็นศาสนาสำหรับผู้ที่มีปัญญาเท่านั้น ผู้ที่มีมิจฉาทิฏฐิ ผู้ที่ด้อยปัญญาจะไม่มีวันสนใจและศรัทธา ดังนั้นนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมพุทธศาสนาจึงล่มสลาย แทบจะหมดสิ้นไปจากอินเดียและเนปาล ในประเทศไทยก็เช่นกัน คนไทยไม่ได้นับถือพุทธศาสนา เพียงแต่ว่าศาสนาพุทธเข้ามาในดินแดนนี้ตั้งแต่ประมาณปีพุทธศักราช 1800 และด้วยสายพระเนตรยาวไกลของสถาบันกษัตริย์ของพระราชาในราชวงศ์ต่างๆ ก็ได้เห็นคุณค่าและความสำคัญของพุทธศาสนา พวกชาวบ้านไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไร ก็นับถือตามไปแต่ตัวเองก็ยังนับถือผีกันอยู่ นี่คือเหตุผล ทำไมหลวงพ่อศิลาอะไรบ้าบอจะขาย ตะกรุด ขายรูปประคำขายบ้าขายบอทุกวันทุกวันที่โฆษณาใน Facebook ก็ว่าผู้คนเนี่ยมันไม่รู้จักพุทธศาสนา อินเดียก็เหมือนกันเนปาลก็เหมือนกัน เนปาลถึงแม้จะนับถือศาสนาฮินดูเกือบทั้งประเทศ เกินกว่า80%แต่ก็ไม่ได้เคร่งครัดอะไร มีสถิติการสำรวจว่าคนเนปาลนับถือพุทธประมาณ7% 8% แต่ผมก็คิดว่าคงจะไม่ใช่ ผู้ที่ศรัทธาศาสนาพุทธอย่างแรงกล้าแต่ประการใด จากการก่อความรุนแรงที่เห็นเมื่อ2 วันที่น่าตกใจมาก นั่นก็แสดงให้เห็นว่า พื้นที่ ที่ผู้คนโง่เขลาเบาปัญญา พื้นที่นั้นไม่มีวันที่จะได้เจอพุทธศาสนาครับ ท่านลองตรองดูก็แล้วกันนะครับ ทำไมผมถึงกล่าวว่าพม่า เจริญทางด้านพุทธศาสนาเหนือกว่าประเทศไทยอย่างเทียบกันไม่ได้เพราะมีการสืบทอด มีการ แข่งขัน การท่องจำพระไตรปิฎกถึง 84,000 พระธรรมขันธ์แต่ละปีจะมีผู้ได้รับรางวัล และก็ได้รับการเชิดชูเกียรติยศเป็นที่ชื่นชมอย่างใหญ่หลวง ตำราอภิธรรมหลายฉบับหลายเล่ม ที่สอนกันในเมืองไทย แปลมาจากตำราภาษาพม่าครับ ปริเฉทต่างๆที่ศึกษาในโรงเรียนพระอภิธรรมทั้งหลาย มาจากพม่าทั้งสิ้น โดยทางด้านวัดระฆังและวัดมหาธาตุได้เริ่มต้นนำเข้ามา และแปลมาให้พวกเราศึกษากันในทุกวันนี้ครับ ผมพลตรีดร.อนุชาติ บุนนาคขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ